สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับลุงหมึกดำ วันนี้นะครับลุงหมึกไปเที่ยวที่วัดไอ้ไข่นะครับ วัดไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์ที่ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขากลับก็เลย ถือโอกาสแวะไปชมถนนเส้นตัดใหม่ ที่ว่ากันว่า เป็นถนนที่ เลียบทะเลที่สวยงามนะครับ ออกจากวัด ออกจากวัดไอ้ไข่นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาทางถนนเส้น สี่ศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เมื่อมาถึง แยก เข้าอำเภอสิชลนะครับ สามารถเลี้ยวขวาเข้าไปทางนี้ก็ได้ แต่ว่า ลุงหมึกไม่ได้เข้าทางเส้นนี้นะครับลุงหมึกเลยมานิดนึง ก็เลี้ยวเข้าทางทางเข้าหาดในเพลานะครับ ใช้เส้นทางเส้น สี่สองสามสอง นะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ สักพักหนึ่งก็จะถึง ชายทะเลนะครับ ริมทะเลอยู่ทางด้านขวามือนะครับ จนถึง สามแยกนะครับ ซึ่งจะมีป้ายบอกทางว่าเลี้ยวขวา ไปทางอำเภอขนอมนะครับ จากวัด ไอ้ไข่มาจนถึง สามแยกนี้ก็ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ เมื่อมาถึงสามแยกก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ จะมีป้ายบอกว่าจุดชมวิวเขาพลายดำนะครับ เข้ามาสักพักหนึ่งก็จะเป็นสามแยก ซึ่งถ้าตรงไปก็จะเป็นหาดพลายดำนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีป้ายบอกว่า เป็นทางลัดนะครับ ไปหาดในเพลาอำเภอขนอมนะครับ เราก็ขึ้นมาสักพักหนึ่งเลี้ยวซ้ายขึ้นมาสักพักหนึ่งก็จะเป็นเขาพลายดำนะครับ ก็ขับลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ทาง เป็นทางคอนกรีตเสริมเหล็ก มาตรฐานทีเดียว ขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้างนะครับ คดเคี้ยวซ้ายขวาเล็กน้อย ผ่านมาสักพักหนึ่งก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ขนอมหมู่เกาะทะเลใต้นะครับ ซึ่ง วันที่ผ่านไปก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของ ไวรัสโควิด นะครับ ผ่านอุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้มาก็จะเป็นหาดท้องหยี นะครับ ช่วงนี้ครับจะเป็น ถนนลาดยางแล้วนะครับ เป็นช่วงที่ สวยงามครับ โค้งซ้ายโค้งขวาขึ้นเนินลงเนินนะครับ มองเห็นเหมือนกับเป็นลูกระนาดไกลๆนะครับ ซึ่งวันที่ไปนี่ก็ผู้คนหนาแน่นครับรถรามากมาย จอดถ่ายรูปกันข้างทางเยอะแยะทีเดียวครับ ถนนสวยงามครับเหมาะกับการขับรถกินลมชมวิวท่องเที่ยว หรือว่าจะมาปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ วิวตระการตาทีเดียว กลับมาเลยอีกมาสักนิดนึงก็จะเป็นสามแยก เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับที่จะไปชมวิวหรือว่าไป พักผ่อนหย่อนใจยังชายหาดขนอมนะครับซึ่ง ลุงหมึกก็ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปนะครับลุงหมึกก็ใช้เส้นทางตรงนะครับ มุ่งหน้าไปยังตัว อำเภอขนอมนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นเส้น สี่ศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้ากับสุราษฎร์ธานี นะครับ ซึ่งเส้นทางดังกล่าวนะครับถ้าวิ่งตรงไปก็จะมาเจอเส้น สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่ง เป็นเส้นทางที่ไม่ได้อ้อมมากนักแต่ หากจะเลี้ยวขวานะครับไปทางอำเภอดอนสักจะผ่านท่าเรือ ที่ไปยังเกาะสมุยนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่อ้อมอ้อมมากครับ เกือบจะเป็นวงกลมกันเลยทีเดียว ใช้เวลานานมากครับเส้นนั้น สำหรับ คลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากมีโอกาสไปเส้นทางใหม่ๆก็จะเก็บภาพมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ช่วยกด subscribe ให้ลุงหมึกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ